คุณรู้ไหมว่าทำไม The Icon Group จึงเป็นบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งในประเทศไทยสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคือสิ่งที่พวกเราคิดพัฒนาและทำให้มันเกิดขึ้นและความสำเร็จทั้งหมดนี้ควรจะเป็นของคุณ ในข้องกรุ๊ปบริษัทที่เกิดขึ้นมาเพื่อปฏิวัติวงการการขายของออนไลน์รูปแบบใหม่ด้วยระบบดรอปชิปพูฟิลเมนต์ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องออกไปส่งของเองให้ยุ่งยากเพราะบริษัทจัดการให้ทั้งหมดตอบโจทย์ทุกการซื้อขายออนไลน์ผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียวสามารถทําการสั่งซื้อและชําระเงินด้วยระบบอ e ีเพย์เมนต์เกตเวย์ซึ่งรองรับบัตรเครดิตทุกธนาคารและ QR Code เพื่อการชําระเงินทุกประเภททําให้การซื้อขายของออนไลน์เป็นเรื่องที่ง่ายยิ่งกว่าเดิม จากความมุ่งมั่นและตั้งใจของคุณพ่อวรัตผลวรัตนบวร,รกุลผู้ก่อตั้งดีไอคอนกรุ๊ปขึ้นในปีพศ2561มีเป้าหมายสำคัญในการส่งต่อความรู้ความเข้าใจในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างถูกวิธีจึงได้ทุ่มเทสร้างโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทยด้วยทุนสร้างกว่า300ล้านบาทเพื่อใช้เป็นสถานที่บ่มเพาะให้ตัวแทนจำหน่ายได้เข้ามาเรียนรู้ฟรีโดยสอนตั้งแต่วิธีการเริ่มต้นธุรกิจบนโลกออนไลน์ ไปจนประทั่งกลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพที่ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายไม่เพียงแต่ให้ความรู้เท่านั้นแต่เรายังมีโครงการมอบรถยนต์ประจำตำแหน่ง Mercedes-Benz SLK ให้กับตัวแทนจำหน่ายมาแล้วมากกว่า40คันและตั้งเป้าหมายจะแจกให้ถึง100คันภายในปีนี้รวมไปถึงการส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จขนาดใหญ่ให้กับตัวแทนจำหน่ายระดับสูงด้วยโครงการ The Icon Super Car Club เพื่อเป็นต้นแบบความสำเร็จ ขยายขีดความสามารถเปิดพื้นที่ความเป็นไปได้และส่งต่อความสําเร็จให้กับตัวแทนจําหน่ายในรุ่นต่อๆไปจนเกิดเป็นปรากฏการณ์ความสําเร็จที่รวดเร็วและร้อนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประเทศไทยความสําเร็จขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนั้นเป็นผลมาจากปัจจัยพื้นฐานทางธุรกิจที่มีความมั่นคงแข็งแรงและครบพร้อมสมบูรณ์ทั้งในด้านของความใส่ใจที่จะผลักดันให้ Dicon Group เป็นสัญ,ญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาว ที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเราจึงคัดสารรแอคทีฟอิ r e d เ e ียนสารสกัดนวัตกรรมนำเข้าเพื่อผลิตสินค้าคุณภาพสูงที่ควบคุมมาตรฐาน GMP GMP PICs ฮาลาลและผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออยภายใต้แบรนด์สินค้าบูมและเปิดตัวสินค้าแรกคือ b o ูมคอล l าเจนที่คัดสารสรสารสกัดเกรดพรีเมียมถึง36ชนิดมารวมไว้ในหนึ่งเดียว โดยมีดารานักแสดงและพี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจเข้าร่วมแสดงความยินดีในงานเปิดตัวครั้งแรกเป็นจำนวนมากคลิกชมวงการธุรกิจออนไลน์ด้วยการเปิดตัวแบรนด์กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพรูมคอฟฟี่ที่ได้หนุ่มมาดเข้มอารมณ์ดีอย่างคุณบอยประกรณ์มาเป็นพรีเซนเตอร์ปลูกกระแสคนรักผิวด้วยนักร้องนักแสดงชื่อดังเจ้าของฉายาหล่อขั้นเทพ คุณโดมประกอนลำมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์บูมกลูตาชตพร้อมปกป้องเสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรงด้วยบูมวิตซี่ที่ได้สามีแห่งชาติอย่างคุณป้องนวัดมาเป็นพรีเซนเตอร์ตอกย้ำความน่าเชื่อถือด้วยการคว้าซูปเปอร์สตาร์คนล่าสุดอย่างคุณเวียสุกนลวัฒนแสดงชื่อดังของเมืองไทยมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่ล่าสุดอย่างบูมดีเน็กซ์ พร้อมเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชนคุณกันการถาวรพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาทำหน้าที่บอกเล่าข่าวสารประชาสัมพันธ์และดูแลภาพรวมการสื่อสารขององค์กรทั้งระบบเพื่อรองรับการเติบโตอย่างก้าวกระโดดจึงได้เปิดตัว The Icon Warehouse กดังจัดเก็บสินค้าขนาดใหญ่วัสดุโครงสร้างฟูดเกรดได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลมีพื้นที่จัดเก็บสินค้ากว่า3,000ตารางเมตรมีระบบรักษาความปลอดภัยและ CCTV ควบคุมสินค้าด้วยระบบปิดที่อุณหภูมิ25องศาเซลเซียสตลอด24ชั่วโมงรองรับสินค้าได้มากถึง5ล้านชิ้นตอกย้ำความสำเร็จด้วยการทุ่มทุนกว่า250ล้านบาทสร้างปรากฏการ The ์ดีไอคอนฟีโนมิ่นนปูพรมสื่อโฆษณาเอาออฟโฮมป้ายบิวบอร์ดครอบคลุมสูงสุดทั่วประเทศไทยเพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความไว้วางใจให้กับผู้บริโภคดีไอคอนกรุ๊ปเป็นบริษัทที่ปลอดหนี้ในระบบหรือเด็บฟรีคอมเพนี มีทรัพย์สินสำรองทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพ์์รวมมูลค่ามากกว่า1,000ล้านบาทจึงมั่นใจได้ว่าเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงทางการเงินในระดับสูงในปี2564ก้าวสู่แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่งสร้างยอดขายมากกว่า5,000ล้านบาทและขยายธุรกิจออกสู่ตลาดต่างประเทศพร้อมทั้งตั้งเป้าหมายทะยานสู่ยอดขาย10,000ล้านบาทภายในระยะเวลา5ปี ตอบโจทย์ผู้บริโภคจนคว้ารางวัลบริษัทธรรมภพิบาลและผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี2019และในปีล่าสุดคว้ารางวัล Young Self-Made m i l l o n i r e s Award 2021ในสาขารางวัล Best of Wellness Award จากปณิธานสำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งันเรามีความตั้งใจที่จะคืนกำไรสู่สังคมทั้งในรูปแบบกิจกรรม CSR การบริจาคและการให้ความช่วยเหลือผ่านโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม จากทั้งหมดนี้ D.I. Con Group จึงถือเป็นสัญ,ญลักษณ์ของการเป็นต้นแบบของธุรกิจออนไลน์อาหารเสริมสีขาวที่พร้อมจะส่งต่อสินค้าคุณภาพมาตรฐานะระดับสากลเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คนและนี่คือความสำเร็จทั้งหมดที่คุณจะได้รับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ และร่วมสำเร็จไปด้วยกัน